กับผู้นำปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็ท่านปลัดรวมถึงท่าน ได้ทักทายกับ ท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทนะครับแล้วก็อนุสรณ์นาคาศัยนะครับ นาคาศัยรัฐมนตรีประจำสำนัก นายกรัฐมนตรี
ชานาคาศัย ท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ดิฉันในนามของคณะผู้จัดทำโครงการสัมมนาแนวทางการพัฒนาเมือง และผู้อธิปไตย การปฏิรูปทางการเมือง และการพัฒนาการเมืองควบคู่กับการพัฒนาเปลี่ยนความรู้ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ในเรื่องการเมืองการปกครอง การประชุมสภาท้องถิ่น เพื่อนำไปของส่วนท้องถิ่น สมาชิกสภาท้องถิ่น ข้าราชการส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้านและ
ท่านอนุสรณ์ นาคาศัย ท่านผู้บริหาร องค์กรดีแล้วก็ดีใจนะครับที่ได้มีโอกาสมาเปิดโครงการสัมมนาแนวทางพัฒนาการเมือง เป็นผู้ที่มี องค์ความรู้เกี่ยวกับด้านการเมืองการปกครองของประเทศไทยชัยนาทที่เกี่ยวข้องกับการเมืองที่พี่น้องประชาชนเลือกเข้ามาเช่นเดียวในด้านของ สังคมมีการเปลี่ยนแปลงบริบทมาโดยตลอด ส่วนตัวผมนั้นเนี่ยปัจจุบันอายุ 60 เดือนบางครั้งมันคือรูปธรรมส่วนหนึ่งที่จะเกี่ยวข้องไปถึงการเมืองและเศรษฐกิจในเรื่องอื่นๆเพราะด้วยความเกรงใจและด้วย มันไม่ใช่มิติที่จำเป็น ภาพในสิ่งที่ทุกคนแสดงออกมา แต่มิติที่มันเกิดขึ้นคือความเปลี่ยนแปลงของบ้านเมือง การคมนาคมเกิดการเปลี่ยนแปลงมีพ่อค้าแม่ขาย ผมเนี่ยพยายามต่อสู้อย่างหนักเพื่ออะไรเพราะว่าพื้นฐานเนี่ยเพราะว่าเป็นคนชัยนาทเป็นเด็กชัยนาทที่คิดว่าทำอย่างไรถึงจะ
พร้อมนะครับพร้อมนะครับหนึ่งสองสาม อีกภาพนะครับ